ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาทำสูตรเด็ดนะครับต้มจืดฟักน้ำใสนะครับหมูบะช่อคำใหญ่คำโตนะครับ ครับมาดูวัตถุดิบกันครับก็ฟักอ่อนๆนะครับเลือกมาแล้วก็ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับหรือสามเกลอนะครับแล้วก็กระเทียมไทยสับนะครับสำหรับไว้เจียวกระเทียมนะครับ แล้วก็หมูบะช่อนะครับก็สับเองนะครับ <laughs> สับเองกับมือครับ เพื่อความสะอาดนะครับเดี๋ยวมาบอกขั้นตอนทำไมหมูบะช่อถึงนุ่มนะครับ ต้นหอมผักชีเตรียมพร้อมนะครับสำหรับการทำต้มจืดนะครับ วัตถุดิบพร้อมนะครับทุกอย่างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับและเพื่อนๆนะครับผม ครับดูไปตามขั้นตอนของผมนะครับ เดี๋ยวจะบอกสูตรลับนะครับทำไมอร่อยน้ำใส และลูกๆหลานๆติดใจนะครับ นี่ครับหมูบะช่อสับเองครับสะอาดสะอาดนะครับล้างแล้วนะครับนี่ครับสับเองครับคือถ้าระหว่างการสับนะครับ ก็ทำให้หมูนุ่มก็ทำยังไงรู้ป่ะครับก็หยดน้ำไปนิดๆนะครับน้ำเปล่านะครับแล้วก็สับไปเรื่อยๆครับให้ละเอียดแค่นี้หมูก็จะนุ่มแล้วครับหมูบะช่อนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็มาปั้นเป็นลูกๆไว้นะครับผมนี่ครับลูกใหญ่ๆครับ ลูกเด็กเล็กแดงชอบเลยนะครับต้มจืดนะครับต้มจืดที่ไม่จืดนะครับ แล้วเราก็มาเจียวกระเทียมไว้นะครับนี่ครับ ถ้าไม่ใส่กระเทียมก็ได้นะครับตามชอบนะครับนี่คือความอร่อยอีกอย่างครับให้ความหอมของน้ำด้วยนะครับแล้วก็ตั้งน้ำซุปเลยนะครับ นี่ครับน้ำซุปเราก็ใส่ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับไม่ต้องโขลกครับใส่ไปครับให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ ต้มให้เดือดใช้ไฟอ่อนนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับการต้มจืดนะครับ แล้วก็ใส่หมูบะช่อลงไปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับน่าทานนะครับมีความนุ่มนะครับ นี่ครับแล้วก็ค่อยๆใส่ฟักลงไปนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟอ่อนตลอดเลยนะครับ ไฟลุมๆนะครับ ค่อยๆต้มไปนะครับ เพราะว่าถ้าไฟแรงเดี๋ยวฟักจะเหม็นเขียวนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ ก็ใส่ เครื่องปรุงก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะครับผม พริกไทยนะครับ นี่ครับใส่ หอมหัวใหญ่ไปนะครับ นี่เพิ่มไฟแรงตอนนี้นะครับช่วงที่สุกแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยๆหรี่ลงนะครับ นี่ครับค่อยๆหรี่ลงนะครับนี่ครับ น่าทานนะครับน่าทานนะครับเพื่อนๆนะครับลองทำทานดูนะครับ หอมหัวใหญ่ก็ให้ความหวานนะครับให้ความหวานและความหอมนะครับ ทานได้หมดทุกอย่างนะครับในหม้อนี้นะครับ ครับอร่อยอร่อยนะครับ ก็พอตักลงถ้วยก็คือเคล็ดลับก็คือ ต้นหอมผักชีใส่รองนะครับในชามแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวพริกไทยลงไปครับผม นี่ครับตักเสิร์ฟแล้วครับ อาหารมื้อเด็ดนะครับ จะทานคู่กับข้าวอย่างอื่นก็ได้นะครับหรือว่าจะ อย่างเดียวก็พอนะครับ1หม้อนะครับ สำหรับเนี่ยครับเคล็ดลับอีกอย่างครับการโรยกระเทียมเจียวเองนะครับ มันจะกรอบหอมอร่อยนะครับผมน้ำใสเลยครับเห็นไหมครับ น้ำซุปจะใสครับไม่เข้มข้นเพราะว่าไม่ข้นคักนะครับเพราะว่าเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ นี่ครับถ่ายให้ดูเลยครับความน่าทาน น่าอร่อยนะครับ ครับลองทำทานนะครับแล้วจะติดใจนะครับสูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับต้อมชาแนล กินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับก็แนะนำเมนูต้มจืดที่ไม่จืดนะครับ หมูคำโตๆนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ